เรื่องของหมอวรงค์นะคะที่เป็นคนก่อตั้งพรรคนะคะพรรค ไทยภักดีนะคะ หมอวรงค์เนี่ยตอนนี้กำลังจะล่ารายชื่อนะคะ ล่ารายชื่อ1 ล้านรายชื่อ นะคะ คือการที่ล่าตรงนี้ถามว่าทำไม คือต้องการที่จะล้างระบอบสามกีบ คือดิฉันอยากจะบอกว่าถ้าคุณพูดถึงระบอบสามกีบเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะอนุมานได้ไหมว่าสามกีบคืออะไรแล้วเป็นยังไงถึงจะเป็นสามกีบ สามนิ้วก็สามนิ้วใช่นี่เป็นนักการเมืองเป็นเจ้าของพรรคการเมืองนะ มันมีใครที่ไหนมีกีบฮะนอกจากวัวจากควายหรือเคยเป็นหรือตอนนี้ตัวเองก็มีหลายกีบอยู่ หรือพอเห็นใครที่ชูนิ้วขึ้นมานะคะจะประมาณว่าเขาเป็นกีบหมด ถ้าอย่างนี้เป็นหมออันตรายนะคะ ตอนควายยังไม่ได้เลยค่ะตอนควายควายยังอันตรายเลยถ้าเป็นหมอแบบเนี้ย นะคะ บอกว่าระบอบอะไรนะระบอบเลยเลอะ นะคนที่เขาอยากจะ แบบว่าอะไรนะคะอยากจะเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยนะคะมาพูดทำไม นะคะถามว่าทำไมระบอบสามกีบถึงต้องพยายามแบ่งแยกประชาชนถามใครวะ เพราะลูกหลานนะคะคนรุ่นใหม่เนี่ยตามเขาไม่ทัน ก็คงจะมีแต่ลูกหลานตัวเองละมั้งคะที่ตามเขาไม่ทันน่ะ มึงก็ไปใส่สามกีบสิคะมึงจะได้ตามคนทันมีกีบเดียวมันไม่ทันฮะนะฮะ คนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะตามเขาไม่ทันแต่คนอะไรนะฮะแต่คนเฒ่าเต่าล้านปีนั้นรับรู้ทุกเรื่องแล้วก็ตามแผนการของคนเหล่านี้ ได้กัน คือวันนี้ถ้าที่ฉันจะบอกว่าการที่จะมีการแตกแยกเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดจากประชาชนเลย มันเกิดจากพวกคุณนั่นแหละที่เป็นตัวเสี้ยม ที่มาตั้งกลุ่มนั้นกลุ่มนี้พอเห็นกลุ่มคณะราษฎรเขาออกมานะคะก็มีกลุ่มนู่นกลุ่มนี้พอมี อาชีวะปกป้องประชาธิปไตยก็มีอาชีวะปกป้องสถาบันนู่นนี่นั่นเพื่ออะไร ถ้าเกิดว่าคุณจะรณรงค์อะไรคุณก็ทำไปนี่เป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ดิฉันกำลังจะถามว่าทำไมเวลาที่พวกคุณเนี่ย คิดที่จะออกมารณรงค์อะไรก็แล้วแต่หรือจะออกมาต้านอะไรก็แล้วแต่คุณบอกว่าคุณมันเป็นสิทธิของคุณ ดังนั้นถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะออกมาหรือเขาจะออกมาทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ควรเป็นสิทธิของเขาไม่ใช่เหรอฮะ คุณก็ควรทำของคุณไปทางนี้เขาก็ทำของนี้ไปไม่ใช่จัดตั้งคนไปกระทืบนะน้องคนที่ถูกกระทืบนะคะที่ คอกวัวที่เข้าไปทาง วันนั้นนะคะวันที่ 24 เนี่ย จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะคะเขายังบาดเจ็บอยู่เลยใครรับผิดชอบ ไอ้ประเภทที่กระทืบคนแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยเขาเรียกว่าคนเหรออย่าเป็นเขาเรียกอะไรนะอย่าเป็นหมาหมู่สิคะ คนที่เขาไปชุมนุมเนี่ยนะคะเขาจะกี่กีบมึงรู้เหรอคะ ไอการที่ตั้งคนหรือจัดตั้งคนไปตามนู่นนี่นั่นแล้วก็คอยกระทืบคนที่เขากลับจากที่ชุมนุมเนี่ย นะอย่างมันมือมันตีแล้วตำรวจทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น นะตำรวจจะเห็นทุกคนนะคะที่ไปม็อบเด็กอายุ 15-16 เห็นหมด แต่เวลาที่ ประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมแล้วเดินทางกลับบ้าน นะคะแล้วโดนกระทำเนี่ยมึงไม่เคยเห็นกันเลย แล้วถ้าอย่างนี้นะคะบอกว่าเรามีตำรวจเอาไว้เพื่ออะไรตกลงตำรวจมีไว้เพื่ออะไรฮะ แล้วการที่เขาไปชุมนุมนะคะคุณก็บอกว่าชุมนุมได้ สุดท้ายก็ยัดทุกข้อหายัดทุกคดีนั่นแหละค่ะ นะคะไม่มีใครเหลือเลย นะคะ ทีนี้ เรื่องของ หมอวรงค์เนี่ยนะคะก็มีคนที่เขา พูดถึงเรื่องนี้กันขึ้นมานะคะ กลไกสืบทอดอำนาจค่ะแกนนำกลุ่มนะคะ Resolution ตอกหมอวรงค์มโนไปเองเรื่องระบอบสามกีบ เขาบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 คือการทำลายหัวใจกลไกสืบทอดอำนาจ นะคะนางสาววทิสนาชุนหวันหนึ่งในแกนนำกลุ่ม Resolution นะคะถึงเวลารัฐธรรมนูญใหม่ที่กำลังล่ารายชื่อประชาชนแก้รัฐธรรมนูญภายใต้แคมเปญขอคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์ นะได้กล่าวถึงการแถลงข่าวของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเปิดตัวแคมเปญหยุดเชื้ออยู่บ้านขอล้านชื่อไล่ระบอบสามกีบหยุดรื้อรัฐธรรมนูญ สามกีบเป็นระบอบไปแล้วเหรอคะหมอ คือดิฉันบอกว่าถ้าสามกีบได้รับเกียรติเป็นระบอบนี้ก็ถือว่าโอ้โหโอเคนะคะ การจะเป็นระบอบอะไรไม่ใช่ง่ายๆ นะคะเขาบอกว่าระบอบสามกีบที่นายวรงค์กล่าวอ้างนั้นไม่มีจริงและมันเป็นเพียงการใช้รัฐธรรมนูญ มันเป็นการนั่งเทียนกล่าวหาประชาชนเท่านั้น นะคะและการเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่เท่ากับการล้มล้างน้องคนนี้นามสกุลชุนหวันนะฮะเป็นนามสกุลของใครเป็นเรียกดูนะคะ บอกว่ารัฐธรรมนูญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยการล้มล้างรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นผ่านการรัฐประหารทั้งนั้นถูกต้องค่ะ รวมทั้งรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ที่นายวรงค์พยายามปกป้องก็มีที่มาจากการรัฐประหารเช่นเดียวกัน นะรัฐธรรมนูญฉบับที่ยังมีปัญหาในเชิงเนื้อหาและความชอบธรรมได้สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยไม่จบไม่สิ้นและมีเจตนาเพื่อการสืบทอดอำนาจของคสช.แต่ที่ดิฉันจะพูดตรงนี้นิดหนึ่งก็คือนะคะมีบางคนบอกดิฉันบอกว่า ไอ้พวกที่รณรงค์ให้ยกเลิกกฎหมายมาตรานั้นนี้เนี่ย นะคะ บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปทำความผิด หรือคุณไปรณรงค์ให้ยกเลิก ทำไมคนทั้งประเทศเขาไม่เห็นมีใครเดือดร้อนกับกฎหมายอันนี้ หนึ่งแล้วนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้นะคะดีแล้วเพราะว่า รัฐธรรมนูญนี้เนี่ย เขียนมาเพื่อปราบโกงเพื่อไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาทุจริตโกงกิน เพื่อกำจัดระบอบทักษิณเพื่อกำจัดระบอบนู่นนี่นั่นแล้วสร้างระบอบอะไรขึ้นมาคะวันนี้ ระบอบทักษิณเนี่ยคุณไม่ต้องไปจำกัด จัดการกับเขาเลย ดิฉันถามว่าระบอบทักษิณคืออะไรที่คุณบอกว่าคุณจะขึ้นมาปราบ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคนพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นหมอวรงค์หรือกลุ่มกปปสเนี่ยจะพูดถึงระบอบทักษิณ คำว่าระบอบทักษิณทำให้เขาปลุกมวลชนขึ้นมาได้เช่นต้องกำจัดระบอบทักษิณต้องไม่ให้ระบอบทักษิณเข้ามามีอำนาจจึงได้มวลชนและเรียกมวลชนเข้ามาชุมนุมกับตัวเองมากมาย ดิฉันบอกว่าคุณสามารถ จำกัดคำ ว่าระบอบทักษิณคืออะไรได้ไหม ถ้าคุณไม่สามารถที่จะ จำกัดความนะคะว่าระบอบทักษิณคืออะไรแล้วไม่ต้องเสือกพูด ถ้าระบอบทักษิณคือ30 บาทรักษาทุกโรค ระบอบทักษิณก็คือ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะคะ1ทุน บ้านเอื้ออาทร นะคะนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่ง เงินกู้นะสำหรับแม่ค้า 15,000 กู้กับออมสิน หรือจะเป็นโครงการอะไรต่ออะไรของคุณทักษิณ ถ้านั่นคือระบอบทักษิณคุณไม่มีทางล้มล้างได้หรอกค่ะ เพราะว่าระบอบของทักษิณนั้นก็คือเป็นระบอบที่ช่วยให้ประชาชนเนี่ยเขาลืมตาอ้าปากได้ วันนี้ที่คุณสู้อยู่เนี่ยคุณไม่ได้สู้กับทักษิณเลยแล้วคุณจะยังต้องไปพูดถึงเขาทำไม รู้ไหมคะว่าสิ่งที่พวกคุณเนี่ยไม่สามารถทำได้สำเร็จก็คือการที่จะให้ประชาชนเนี่ยเกลียดทักษิณ แล้วก็ไปชอบคุณ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ทำไม่ยากนะคะเพียงแต่คุณเนี่ยไม่คิดจะทำเนื่องจากคิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วก็จะใช้อำนาจนั้นกดหัวคนนะถ้าใครชอบก็มาสิโลลาภใครไม่ชอบเดี๋ยวกูก็กดหัวมัน ลักษณะของการปกครองแบบนี้นะคะในสมัยในยุคที่มันมีทั้งอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีทั้ง สื่อสารต่างๆเนี่ย คุณคิดว่ามันทำง่ายเหรอฮะในขณะที่พวกคุณออกมาแก้ตัวก็จะมีคนที่จะเอาข้อมูลอีกด้านหนึ่งมานำเสนอก็อยู่ที่ใครจะเชื่อหรือไม่ ถ้าไม่โง่จริงๆนะคะไม่ควายจริงๆนะไม่หูหนวกตาบอดจริงๆมึงเป็นสลิ่มไม่ได้หรอกค่ะมึงต้องตาสว่างได้แล้ว นะคะถ้าจะกำจัดระบอบทักษิณโดยการที่กีดกันทักษิณทุกอย่างใส่ร้ายทุกอย่างนะคะแล้วก็หาว่าทักษิณนู่นนี่นั่นมึงทำมากี่ปีแล้วคะมันสำเร็จไหม เพราะคนที่ศรัทธาในตัวคุณทักษิณนั้นไม่ได้ศรัทธาเพราะมีคนมาบอกให้ศรัทธา เขาศรัทธาคุณทักษิณจากการที่ได้เห็นผลงานอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะดิฉันยอมรับเลยว่าแรกๆที่เลือกพรรคเพื่อพรรคไทยรักไทยเนี่ย นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นไปได้เหรอ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยกูซื้อพารากินแก้ปวดแก้ไข้เนี่ยยังไม่ได้เลย แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกว่า30 บาทรักษาทุกโรคก็ต้องลองเลือกดูของมันต้องลอง นะ4 ปีไม่ดีกูก็ไม่เอา สรุปพอเราเลือกแล้วมันได้อย่างนั้นจริงๆแล้วได้มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ หลายๆคนนี่นะคะที่ด่าทักษิณด่าระบอบทักษิณนะว่าทักษิณโกงอย่างนู้นอย่างนี้นะเวลาพ่อแม่ไม่สบายไปผ่าเขากูก็เห็นใช้30 บาทนะ ไอ้พวกที่ด่าทักษิณอยู่เนี่ยใส่เสื้อเหลืองพาแม่ไปรักษาพาพ่อพาแม่ไปรักษา30 บาทรักษาทุกโรค ขับรถเบนซ์นะคะอยู่แถวเยาวราชขับรถพาพ่อแม่ไปเอายาที่โรงพยาบาลนะยาผู้สูงอายุยา30 บาทรักษาทุกโรค สมมุติว่าถ้าพวกนี้มีคนไปจี้บอกว่าเอามึงด่าเขาแล้วมึงไปใช้บริการเขาทำไม ก็มันไม่ใช่ของเงินของทักษิณถูกต้องค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่ทักษิณทำมันคือสิ่งที่คุณก็ใช้ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เขาทำมันดี ไอ้พวกที่ด่าทักษิณนี่ฉันบอกได้เลยนะคะมันด่าแต่ปาก แต่เวลาอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์มันก็เอา คือถ้าแน่จริงก็เหมือนอย่างที่พวกมันพูดนะคะว่าถ้าแน่จริงอย่าเอาที่ประยุทธ์แจกสิ ซึ่งคนเป็น ประชาชนอย่างเราก็บอกว่ากูไม่ได้เอาเงินประยุทธ์นี่กูเอาเงินของกูเอง นะกูเอาเงินภาษีประชาชนทั่วๆไปแล้วก็มาเยียวยากูถามว่าถ้ามึงเอาออกมา100มึงแจกกู100เลยหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นใครที่ด่าทักษิณจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ขอให้มีความละอายค่ะ คนที่คุณบอกว่าโกงเอะอะก็จำนำข้าวเอะอะก็ขายหุ้นไม่เสียภาษี เอะอะก็เอาหูเข้ามาเป็นนายกรวยเป็นหมื่นๆล้าน